สวัสดีครับนะนะวันนี้เรามาทำเหยื่อไปตกวันเสาร์นี้นะครับ ผมจะไปไนท์นะครับ ว่าจะไปไนท์ที่ผมไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ที่คลองใหม่บางปะกงนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนผสมของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีมะพร้าวอบแห้งนะครับ แยมโลหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ลำหนึ่งถุงนะครับ หัวอาหารไก่เล็กนะครับ ประมาณหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็น้ำหมักละมุดนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะครับ อันนี้ลำนะครับหนึ่งถุงประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ผมจะมาทำสูตรที่ผมไปตกเมื่อวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สูตรไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีน้ำหมักไอ้ละมุดนะแค่นั้นนะครับ นี่ก็แยมโลหนึ่งถุงนะครับ ผมจะลองไปตกตอนกลางคืนดูบ้างนะครับ ว่ามันปลามันจะกินหรือเปล่านะครับ กับหมายธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไปบ่อนะครับ จะไปหมายธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นหัวอาหารไก่ไก่เล็กนะครับ อันนี้บดประมาณหนึ่งขีดนะครับ มะพร้าวอบแห้งครับผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ค่อยใส่น้ำหมักนะครับ มีเครื่องปั่นก็ปั่นเลยนะครับ แต่ท่านไหนที่ไม่มีก็ปั่นมือนะครับ ลองไปตกกลางคืนนะครับ ว่าปลามันจะกินเหมือนตอนกลางวันหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่ถ้ามันกินบ้างก็ยังดีนะครับ ผมจะไปหมายเดิมเลยนะครับ กับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ กับคลองใหม่บางปะกงนะครับ แต่รอบนี้ผมว่าจะหาไส้เดือนไปด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะมีปลาช่อนเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะครับ ไส้เดือนแดง หน้าหมายก็จะเป็นขนมปังปั่นนะครับ ขนมปังขาวปั่นนะครับ อันนี้งบไม่ถึงร้อยนะครับ นี่คือน้ำหมักละมุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองทัพพีพอนะครับ ผมจะใส่กากมะพร้าวเยอะหน่อยนะครับ เพราะให้มันแตกตัวเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผมลองเอาไปตกเมื่อวันอาทิตย์ ปลาเข้าดีอยู่นะครับ ชิ้นเกี่ยวผมเป็นเม็ดโฟมล้วนนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ น้ำหมักละมุดก็ทำไม่ยากนะครับ ผมก็ใส่แค่กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำครับ บางคนก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาลองไปเทสเหยื่อแอปเปิลนะครับ ผมทำไว้สี่เดือนแล้วครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาทำไอ้สูตรเหยื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สูตรเหยื่อ ก็จะมีน้ำหมักเลยครับ ถ้าไปบ่อเหมาก็จะมีพวกหัวอาหารครับ คลิปบ่อเหมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ดูผู้จัดนะครับว่าเขา ที่บ่อนั้นเขาเลี้ยงด้วยอะไรนะครับ ก็จะเน้นไปทางที่เขาเลี้ยงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงเลยนะครับ รีดลมออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รัดไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับ วันเสาร์นี้นะครับ ผมจะไปไนท์ที่คลองใหม่บางปะกงนะครับ เดี๋ยว ฝากนะนะ ติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ